ลุกขึ้นลุกขึ้น
คุณทำอะไรเนี่ย
พ่อคิดว่าคุณกำลังท้องอยู่คุณต้องช่วยผมนะมันฉุกเฉินจริงๆ
ทำไมอะคุณ
เออน่าเดี๋ยวผมบอก
อ้าวเป็นยังไงกันบ้างลูก หลานพ่อเป็นยังไงบ้าง
ใจเย็นก่อนเดี๋ยวลูกผมตกใจ
แล้วแพ้ท้องบ้างไหมลูก
ก็มีอยากกินของเปรี้ยวบ้างอะค่ะ
งั้น เดี๋ยวพ่อจะให้เงินไปซื้อยาบำรุงนะ
ขอบคุณครับพ่อ
มีอะไรขาดเหลือก็โทรบอกพ่อได้นะลูก
เชี่ย50,000พ่อมาอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ใจพ่อรู้ไม่ได้นะจีนไม่เห็นเหรอว่าพ่อรู้ว่าจีนท้องให้เงินเยอะขนาดไหนอะ
ทำอะไรกันอยู่ลูกดูสิพ่อซื้อของมาฝากเยอะแยะเลย ทำไมบ้านช่องมันรกอย่างนี้ลูก
คือพวกเรากำลังจัดห้องให้ลูกกันอยู่อะค่ะ
พอดีว่าเงินผมไม่ค่อยมีอะครับก็เลยแต่งห้องไม่ได้สวยมาก
ใช่ค่ะคือพวกเราพยายามกันเต็มที่แล้วอะค่ะแต่ว่า งบไม่พอมันก็เลยได้แค่นี้
เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวพ่อจะให้เงินไปซื้อของมาแต่งบ้านนะ
ขอบคุณครับพ่อนี่ถ้าไม่มีพ่อนี่ผมไม่รู้เลยว่าลูกผมจะเกิดมาเป็นยังไงอะ
ไอ้ลูกคนนี้งั้นเดี๋ยวพ่อกลับก่อนนะ
สวัสดีค่ะพ่อ
อ้อพ่อลืมไปเลย ลืมไป ของฝากลูก
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะ
กล้องแบบนี้มันไม่ถูกเลยนะจีนทำต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ไหวหรอกนะสักวันหนึ่งเขาก็ต้องรู้อะ
จีนอย่าคิดมากดิถ้าพ่อรู้จริงก็อ้างว่าจีนทำแท้งก็ได้ดิ
กล้องแต่นี่มันพ่อกล้องนะเว้ยทำไมกล้องทำแบบนี้วะ
ทำไปเถอะน่ะหรืออยากอยู่แบบอดอยากอย่างเงี้ยฮะ
กล้อง ไม่ เฮ้ย
พ่อมาจริง
ว่าไงท้องโตแล้วเนี่ย
ทำไมพ่อจะมาให้บอกผมก่อนล่ะครับ
พ่อก็อยากจะมาเซอร์ไพรส์ลูกไง
พ่อครับคือเดือนนี้มีค่าตรวจสุขภาพจริงกับลูก พ่อพอจะมีให้ผมไหมครับ
ได้สิลูกเงินแค่นี้จิบจิบสำหรับพ่อ
ฉันจะไม่ทนแล้วนะ พ่อคะ หนูก็มีเรื่องจะเซอร์ไพรส์พ่อเหมือนกันค่ะ
จริงเหรอ
จริงๆแล้วหนูไม่ได้ท้องหรอกค่ะพ่อ แต่กล้องมันหลอกเอาเงินพ่อเท่านั้นแหละค่ะ
นี่มันอะไรกันอะ พ่ออุตส่าห์ตั้งใจ ว่าพ่อจะได้อุ้มหลาน
พ่อคือผมไม่ได้ตั้งใจนะครับพ่อ
ฉันผิดหวังกับแกจริงๆเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันให้แกไปฉันให้ด้วยใจ แต่ทำไมแกมาทำกับพ่อแบบนี้ต่อไปนี้นะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันให้แกไปหามาคืนฉันด้วย ไม่ถูกแล้ว
โถ่เอ้ย
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ